อันนี้ปลูกบักถั่ว
เออ บักถั่ว
โอ้ย
เฮ็ดค้างเกือบ 2 อาทิตย์ ทั้งคูทั้งค้าง
มันฮ้อนบ่
เออ ฮ้อนๆ แดด
อันนี้ผักหยังออด
อันนี้ผักกัน ผักกาด ผักกาดอิตาลี
อันนั้นก็หอมแบงบ่
เออ หอมแบง
ราคาดีบ่หอมแบง
หอมลับแล
บ่
เออ หอมแบง
หน้าฮ้อนเป็นไง หน้าฮ้อน อากาศฮ้อน ผักเฮาเป็นไง
ลงหัวไว เขาก็เลยต้องมุงอันสแล มุงอัน อันนั้น
ฝั่งพุ่นอันก็เอาผสมผสานกับอันบักพริกไป บักถั่วไป
เออ
เยี่ยม เยี่ยมครับ ไปชมครับ
ว่าสิยกร่องสิละ ขึ้นไปฮอดจนสุด
ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ อันนี้มาดูแปลงไร้สารพิษนะครับ ก็เป็นใครที่เรารู้จักดี มาครั้งหนึ่งก็ 3-4 เดือน นู่น ออด สวัสดีออด
สวัสดีครับ
เป็นไง อยู่ดีมีแฮง สงกรานต์ไปเที่ยว
สวัสดี ไส มีแฮงครับ เที่ยวพ่อแม่พี่น้อง
เออ เยี่ยม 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 ออดว่ามันเปิดช่องยูทูบหรือเปล่าเนาะ
โอ้ย ยังบ่เปิดดอก ก็บ่มีเวลาเปิด บ่มีเวลา
เออ นี่ครับ
ข้าแต่เฮ็ดอัน
เป็นไง
ข้าแต่หมุนกับอันผักกับหญ้า
น้ำผัก เออ เป็นไงผักเข้าปีนี้ ปีน้ำฮ้อนนี่
ยามฮ้อน ส่วนมากฮ้อนปีนี้
ออดสิลงอีหยังน้ำฮ้อน
ยามฮ้อน บ่ค่อยว่าเขาสิลงอันผักหอม ผักหอม ผักหอมป้อม แล้วก็บักถั่ว บักแตง แค่นั้นพอ
ถั่ว แปลงออดนี่คือไร้สารพิษ
เออ บักแตง
ไร้สารพิษ แต่ว่าก็ผสมปุ๋ยอินทรีย์บ่ ปุ๋ยอินทรีย์ผสมไป
อินทรีย์ก็ผสมไป
เป็นไง พอได้ขายบ่ ยามฮ้อนราคาดีบ่ผักเฮา
มันก็พอได้ขายอยู่ แต่ว่าอัน จังได๋ล่ะ อันคนบ่ค่อยมีอันกำลังทรัพย์ที่จะซื้อนะ
บ่
เออ ขนาดในบ้านก็อันย้ายไปขายก็บ่ค่อยได้ขาย บ่ เพราะว่า
เกิดจากหยังออด
เขาเจ้าเตรียมเงินไว้หาลง
ลงนา
ลงนา
อ๋อ ก็ผักก็ปลูกกินเองสิบ่
เออ ประมาณนั้น เพราะว่าช่วงนี้เขามีเวลาที่ว่าจะเฮ็ดอัน อ๋อ ปลูกผักปลูกหญ้า
แม่น กินเองไง แม่น แม่น มีเวลาที่จะเฮ็ดผัก เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนา
เพราะว่าเขาสิเตรียมมันลงนาพร้อม เขาสิเตรียมเงินหว่านข้าวหว่านน้ำ
ครับ สินะ ครับ ก็เลย
ก็เลยผักก็บ่ค่อยได้ขายปานใดหน้าฮ้อน
เฮาก็ประคองไป
เขาบ่ค่อยออกจากเฮือน มันฮ้อน
เออ แต่ว่าผักที่จำเป็นก็ต้องปลูกก็คือผักหอม
เออ ผักบัวกับผักหอม ผักหอมกับผักหอมป้อมสิได้ขาย ขายดีอยู่
แม่นบ่ ก็พอได้ขาย
ก็พอได้ขายอยู่ ถ้าเฮ็ดได้ก็ได้ขาย เพราะว่าแต่ว่ามันหัก
เออ
ลงหัวไวยามนี้นะ
แม่นบ่ แล้ววันนี้พูดถึงผักอันบักถั่วนี่เป็นถั่วสายพันธุ์ใดออด คืองาม
อันนี้ ออดปลูก ถั่วฝักยาว
ฝักยาวสายพันธุ์อันของลำน้ำพองบ่
เออ ประมาณนั้น
แต่
คล้ายๆ กัน
ออดมีวิธีการปลูกจังใด ในแบบไร้สารพิษนี่ ปลูกยากเด้ ปลูกจั่งใด แต่ที่ออดปลูกนี่ หลักการเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลยนะ คือเพาะกล้า เพาะกล้าใส่ถาด
อ๋อ ออดใส่ถาดบ่
เพาะ
สูตรออดนี่ เอาผักถั่วนี่ปลูกใส่ถาดก่อน
ใช่ เอาเม็ดมันน่ะแช่น้ำก่อนประมาณนั้น ประมาณนั้นชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยอันลงไปอันหยอดเม็ดในถาด
อ๋อ แล้วก็เอามาลงเป็นหลุมอีกเทื่อนึง ให้มันเกิดก่อน
ประมาณ 25 วันหรือ 20 วัน แล้วก็เอามาลงหลุม
อันบักถั่วนี่อะ ออด สูตรออดน่ะ
เออ
สูตรบางเจ้าเขาเจ้าคือยังเอาลงหลุมโลด ลงอันแปลงเลย
ลงแปลงโลด เม็ดออกบ่ออก เพราะว่าอันดินมันสิบ่คือกัน
ดิน
ดินมันบ่ค่อยปลูกไง ดินมันจะแน่น
บ่
เออ มันจะบ่ค่อยออก ก็เลยลงถาดพร้อมแล้วก็อัน
จักมื้อมันจะงอกนี่ ประมาณจักมื้อ
ประมาณ 7 วันน่ะงอก
งอกออกมา
งอกออกมา
พองอกออกมา
แล้วกัน เผื่อพอดีลงหลุมน่ะก็ประมาณ 25 วัน 25 ถึง 30
เก็บผลผลิตได้ คันเก็บผลผลิตได้ประมาณจักมื้อ เก็บผลผลิตได้
อันนี้น่ะ อันนี้ก็ประมาณได้ 1 เดือน
อ๋อ เดือนหนึ่งก็ประมาณนี้
เดือนหนึ่งจากที่เฮาลงมัน อันนี้
อ๋อ บัดนี้ดินเฮาเด้ ระบบดิน ดินที่ออดจะลง มีปุ๋ยสารอาหารอีหยังแหน่ที่ประเภทดิน
ก็มีแค่ปุ๋ยอันปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอันนั้นแหละ
ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอะตอมบ่
เออ
อ๋อ อินทรีย์ อินทรีย์เป็นสูตรใดอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์น่ะ
หาซื้อตามท้องตลาด
ปุ๋ยอินทรีย์คือเฮาเอาปุ๋ยอะตอมของเฮาเลย
อ๋อ อะตอม
อะตอมของเฮาเลย แล้วก็แค่ฝุ่น
กับปุ๋ยฝุ่นใส่
กับฝุ่นธรรมดา ฝุ่นขี้หมูขี้งัวเฮาก็ได้จังซี้นะ
ขี้งัวกับขี้หมู อันใดมันดีกว่ากัน ตามที่ออดเล่นมา
ตามที่เบิ่งมาน่ะ ขี้งัวเฮาต้องไปแช่น้ำก่อน
มันจะเค็มบ่
แช่น้ำก่อน ให้มันเย็นก่อน
อ๋อ มันสิเค็ม มันสิฮ้อน
มันสิเค็มโพด
แล้วบัดนี้
ขี้หมูก็ใส่ได้ธรรมดา
บัดนี้
ปกติขี้หมูมันจะไคกว่าเพราะขี้หมูมันจะบ่ค่อยมีเม็ดหญ้า
บ่ อ๋อ จะเป็นแบบนั้น แต่ก็คือเฮาก็ดูแลไปเรื่อยๆ
ดูแลไปเรื่อยๆ
แต่ว่า การอันแบบว่าแมลงเด้ซะ ช่วงนี้มันมีบ่
แมลงบ่ แมลงเฮาก็อันฉีดพ่นน้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมัก สูตรน้ำหมัก
กับควันไม้
อ๋อ เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีด ฉีดปริมาณจั่งใดเวลาเฮาฉีด คือจั่งฉีด
เฮาก็ฉีดก็ฉีดช่วงเย็น เพราะว่าอากาศช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ มันร้อน ถ้าฉีดตอนเช้าใบมันก็สิร่วงนะ
อ๋อ ก็สิเป็น ก็ต้องดูแลจั่งซี้ มันร้อนเนาะ อันนี้ก็ประมาณ 45 มื้อ คันกินรับประทานถั่วนี่ พูดถึงถั่วเขาเจ้าฉีดคักเด้ ของออดนี่
ฉีดคักอีหลีหมากถั่วนี่ แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าแมงมันลงคือปล่อยอะนะ
ปล่อยไปตามสภาพมัน
ปล่อยไปตามสภาพ
แต่ว่าก็ดูแล
ฉีดได้
แต่ว่าเฮาก็เก็บตามผลผลิตที่เฮาเก็บได้ก็พอ
ก็พอ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดเทื่อหนึ่ง
เออ อันนี้ก็คือแปลง
เฮาก็สิผสมฮอร์โมนพร้อม แล้วก็อัน ฮอร์โมน น้ำหมัก แล้วก็อันเป็นพวกปุ๋ยพวกอันนั้นก็ได้
ครับ ครับ การให้น้ำเลยออด ให้ตอนเช้าตอนแลงหรือว่าจั่งใด
ก็หดเช้า อันนี้หดเช้าแลง ว่าสิลงอันสายน้ำหยดให้เตรียม
เออ เออ เออ
เตรียมมันพร้อม
ต้องเช้าแลงบ่ ยามฮ้อนนี่ หน้าฮ้อนนี่ ต้องหดเช้าแลงบ่
หดเช้าแลง
ถ้าบ่นั้นเหี่ยวเลยแม่นบ่ มันออกอาการเหี่ยว
แต่เช้า เช้าอย่างเดียว ถ้าน้ำมันจะบ่พอ
อ๋อ บ่พอ อันนี้คืออาการนี่คือหดแต่เช้าแลงมันบ่เป็นจังซี่
เช้าแลง
แต่ก็ซุ่มอยู่เด้ แต่ว่าคันบ่หดนี่เหี่ยวบ่ คันยามมื้อเช้าบ่หดนี่
ถ้ายามตอนเช้าบ่หดน่ะคือยุบ
ยุบเลย
มันใบมันสิ
ยุบๆ จักหน่อย นี่ครับ เบิ่งผลผลิตของออดที่เป็น บางฝั่งนี่ก็คือเป็นปลูกกันหอม ออดมาทางพี่ ออดนะ อันตรงกลางอีหยังเสด็จออดนี่ ปลูกหยังนี่ แม่นหยังนี่ ต้นหยังนี่ บักฮุ่ง
อันนี้หอม
ฮะ
อันนี้หญ้า นี่หญ้า
อ๋อ
หญ้า นี่
ปลูกหอม
ปลูกหอม
หอมแบ่งกันบ่นี่
หอมแบ่งดีเด้
อ๋อ
อันนี้ปลูกได้ประมาณ 5 มื้อ 5 มื้อ
5 มื้อ การยกแปลงออดก็ใส่สูตรนี่
ยกแปลงช่วงหน้าฝน
อ๋อ หน้าฝน ต้องยกแปลงสูงแบบนี้
ถ้าหน้าแล้งก็จะกะลงต่ำกว่านี้
อ๋อ
เฮากันไว้ เฮาย้านอันเวลาพายุมามันฝนนำ
ครับ ครับ ครับ
ฝนมันตกแฮงไง
รักษาช่วงบัดนี้หน้าฝนนี่ ออดก็มี คือต้องยกแปลงสูง
ยกแปลงสูง
เพราะว่าช่วงนี้พฤษภา สิเข้าพฤษภานี่ก็คือมีฝนแล้วแม่นบ่
ช่วงนี้มันจะฝนมา มันจะเป็นพายุ
พายุเข้ามา
มันจะมาหลายไง
บักพริก
มาเยอะ แล้วก็อัน จังได๋ล่ะ มันมาแบบว่ากะทันหัน แล้วก็แห้งกะทันหันจังซี้นะ แบบแล้งก็แล้งไปเลย
ครับ ครับ
แห้งก็แห้งไปเลย น้ำท่วมก็ท่วมไปเลยจังซี้
พูดนะครับ ว่าเพิ่นแปลงเพิ่น
มันจะลงหัวประมาณนี้ เดี๋ยวจะ
ลงหัวติ ราคาดีบ่ออดช่วงนี้หอมแบ่งนี่
หอมแบ่งอันนี้บ่แม่นโลละ 100 แล้วบ่
นั่น เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าแนะนำ หัวเป็นไง
เป็นโปโลโกกจังซี้
เออ เออ เออ
มันจะเริ่มลงหัว
มันจะเริ่มลงหัวแบบนี้ ถ้าลงหัวนี่เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้บ่
ก็ได้คือถ้าปล่อยให้มันลงหัวแล้วเราก็ทิ้งไว้
หอมแบ่งนี่
เฮาจากที่เฮาอันเก็บหัวแล้วประมาณ
ครับ
3 เดือน เฮาก็เหน็บได้อีกรอบ
ก็เหน็บได้อีกคือเก่า เป็นผลผลิตของหอมแบ่ง ราคา จำยามมันแพง เฮาซื้อหัวมาโลละ 60 70 พุ้นเด้แม่นบ่ ออดไปเอามาแต่ไสหัวพันธุ์มันน่ะ
พันธุ์มันก็สั่งเอาจากในเน็ต
อ๋อ สั่งเอา
สั่งเอา
โลละเท่าไหร่เวลาเฮาไปสั่ง
สั่งช่วงนี้ก็จะประมาณโลละ 60 บาท
อ๋อ คือว่า ประมาณนั้น
เป็นอัน เป็นหัวหอมจุกหอม
บัดนี้เฮามาลงแปลง เฮาได้หลายแปลงปานนี้บ่ ได้หลายปานนี้บ่
อันนี้เนี่ย แปลงหนึ่งสิประมาณ
จักโล
3 ถึง 4 โล
โอ้ 3 ถึง 4 โลอยู่ บัดเฮาไปขายเฮาก็ได้เป็นพันเลยเนาะ
บ่ถึงขนาด
บ่ได้
อันนี้ก็ขาย ขายปลีกเนาะ เฮาขายปลีก เฮาก็ต้องได้ มันก็สิได้หลาย ได้หลายอยู่ อันนี้ลงได้ประมาณเดือนกว่า เดือน ครับ เดือนหนึ่ง พอลงช่วงปลายมีนานี่
อ๋อ
อันนี้ลงปลายมีนา
งามอยู่ งามอยู่ อันนี้ก็คลุมไว้เพื่อแดดมันบัดนี้
คุมแดด
แดดฮ้อนได้ปีนี้เนาะ รู้สึกว่าฮ้อนบ่ออดปีนี้ แดดบ่ แดดฮ้อนแฮงบ่
ฮ้อน ฮ้อนแฮง แดด
ส่งผลต่อผักเฮาเลยนั่นบ่
ข้อยลงล็อตที่แล้วน่ะ ต้นส่ำนี้ล่ะ เหลือครึ่งหนึ่งอะ ลงหัว
ว่า
ล็อกแล้ว
ว่า
เออ
ก็คือเป็นแนวทางในการปลูกฤดูร้อน การปลูกผักฤดูร้อนต้องเล่นน้ำมันบ่ออด เล่นน้ำหลายๆ น้ำเยอะๆ
มามัด ดึงขึ้น ดึง
ว่า งาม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  งามอยู่ ก็คือ
เริ่มจ่อดอกแล้ว
พูดถึงเว้า พูดถึงออดก็เป็นคนใจมักเรื่องเกษตรเนาะ แบบไร้สารเนาะ เพราะว่าเฮามีประสบการณ์ในการเฮ็ดแบบไร้สาร แล้วคันสิไปปลูกแบบมีเคมีเนี่ยก็บ่อยากปลูกแม่นบ่
บ่ บ่อยาก
กินบ่สบายใจ เออ
บ่สบายใจ เพราะว่าอันลูกค้าเขาก็ต้องการ
แบบนั้น
ปลอดสาร
ไร้สาร
ในบ้าน
คันว่าออดปลูกนี่ก็คือเป็นแบบไร้สารเลย
เออ
ก็มี
ถ้าย้ายไปขายคือว่าเขาก็สิการันตีไว้เลยว่าไร้สาร
เออ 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 ก็คือเป็นแนวทางอยากให้เกษตรกรทุกคนเฮ็ด หันมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ แต่ว่าบางเทื่อก็ คันพูดถึงบักถั่วจังซี่ก็ลำบากอยู่เรื่องเคมีเนาะ ต้องมีเคมีจักหน่อย ต้องมีสารจักหน่อย เพราะว่ามันแมงหลาย คันเฮ็ดเป็นธุรกิจนี่ก็ต้องเล่นแม่นบ่ เออ
ก็ต้องเล่น ถ้าเป็นธุรกิจ นี่อีกแบบหนึ่งที่ไร้สาร คือบ้าน อันนี้นะ อันกาวดัก
โอ้ กาว
อันนี้ กาวดัก ข้อยเอาถอดออกตอนกะหล่ำ ช่วงกะหล่ำ
อ๋อ เอากาวดักเอา
เอากาวดักเอา
เอา อันออด แบบฝากถึงเกษตรกรแบบเวลาเฮานี่แหละเรื่องเกษตรเฮา เรื่องการปลูกแบบไร้สารพิษเฮานี่ เฮาเป็นไง เฮาแบบอยากปลูกแบบนี้แล้วก็ต้องประคองไว้จั่งใดจั่งใดตามแนวทางออดอะ
แนวทางบ่ ก็ต้องทำใจเวลาแมงมันลงนะ ลางเทื่อน่ะ แมงลงอะ มันก็ต้องฟ้าวเคลียร์แปลง ฟ้าวอันนั้นเลยนะ
เออ ต้องดู
ก็ต้องทำใจว่า
ครับ
อย่างน้อยๆ เฮาลงอันไร้สาร มันก็ต้องมีการสูญเสียบ้าง 50-50 อยู่แล้ว เฮาต้องทำใจ ถ้าทำใจบ่ได้ก็คือ
และต้องเล่นสารที่
ต้องเล่นสาร
<laughs> สุดยอด สุดยอด เอา เป็นกำลังใจ พอดีผมก็มาหาออดเป็นประจำครับ มา 3 เดือน 4 เดือนนี่ สักพักช่วงหน้าฝนนี่ก็ดีลำบากนะ เพราะว่า แต่ว่าราคาหน้าฝนแพงเด้ เห็นบ่ออด เขาเจ้าสิฟ้าวไปเฮ็ดนา
ถ้าส่วนมากเขาจะเฮ็ดบ่ได้
เฮาก็ แต่ว่าออดก็ปลูกตลอดปี
ก็ ปลูกหมุนเวียนตลอดปี
เออ ช่วงหน้าหนาวเด้จ้ะ ออดปลูกอิหยัง เล่นกะหล่ำบ่ ที่เคยมาคิดที่พ่อมีหยังนี่
ถ้าช่วงหน้าหนาวจะลงกะหล่ำ
กะหล่ำปี ผักกาด
กะหล่ำปีกับผักกาด
ผักกระจ้อนเนาะ
อากาศเย็นๆ น่ะนะ
กินสบายใจครับออดนะ เออ ได้การ เดี๋ยวปีนี้จองกะหล่ำปีจัก 5-6 โลอยู่ดอก <laughs> สุดยอดอะ เป็นกำลังใจให้เด้อออดเด้อ จ้า เดี๋ยวจะแวะมาหาอีก อ่ะ ขอบคุณมาก สุดยอด
ขอบคุณจ้าขอบคุณแฟน
ฝากความ เอาอันปุ๋ย บัดอันปุ๋ยเด้อท่าน ปุ๋ยอันที่เป็นปุ๋ยอะตอม เวลาเฮาสั่ง สั่งไหน
อัน
มันยากบ่ ยากการส่งเนาะ
ยากการส่ง
ให้มาเอาอยู่สวนดีกว่าเนาะ
ให้มาถามอยู่สวนอยู่บ้านนะก็ได้
บ้านพื้นที่บ้านเฮาบ้านใดฮะนี่
บ้านอุ่มเบ้า หมู่ 6
หมู่ 6 ตำบลไฮยอง
ตำบลไฮยอง อำเภอเมืองพล จังหวัดสกลนคร
สุดยอด สุดยอด อ่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ออดเด้อ
ก็มาถามมาสวนยายน้อย สวนยายน้อยขายผัก
สวนยายน้อยขายผักไร้สารพิษ เพราะว่าไร้สารอีหลีครับ ผมหาถุงอันที่เป็นสารเคมีบ่เจอ <laughs> สุดยอด อ่ะ เป็นกำลังใจเด้อออดเด้อ ครับ ก็วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ วันนี้มาดูแปลงไร้สารพิษ มีถั่วฝักยาว มีหอม มีผักหลายชนิด มีพริก ฝั่งนู้นก็เป็นพริกที่ไม่ได้เข้าไป ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สุดยอด